วันนี้ขออนุญาตพา หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับอีกท่านหนึ่งสำคัญก็คือเราเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสสอภิชาติสิริสุนทรครับจ้า
ปี 2511 รัฐบาลตอนนั้นก็มีกฎหมายออกพรบนะครับเพื่อที่จะทำของที่ดิน ต่อมา 2525 ไม่ให้ทำที่ดินแบบนี้อีก ปี 2533 พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยล้านกว่าไร่เนี่ยก็ไปเรียกร้องว่าที่เช่าเนี่ยขอให้เปลี่ยนให้เป็นโฉนด ปี 57 รัฐประหารปรากฏว่าที่ดินที่ตามเจตจำนงว่าต้องเปลี่ยนเป็นโฉนดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคทช.ให้ได้
เขื่อนอุบลรัตน์มันมีปัญหาอย่างนี้ครับบางปีปล่อยน้ำเยอะ น้ำก็ไม่มีพอให้ชาวบ้านปลูกนารอบที่สอง มันก็เลยกลายเป็นพอปล่อยเยอะก็ไม่มีน้ำทำนา พอปล่อยน้อยเวลามีฝนหลากมาก็น้ำก็ท่วม ครับ
แล้วเกษตรกรก็คือส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรปลูกข้าว
ใช่ครับพื้นที่ตรงนี้จะไม่มีเอกสารทั้งนั้นนะครับนี่
ที่ตรงนี้ไม่มีเอกสารด้วย
ไม่มีเลยครับทุกทีมันจะมีแนวเสาไฟฟ้าเป็นถนนฮะแต่มันเป็นถนนดินลูกรัง ชาวบ้านอยากได้ถนนดีๆก็ไม่ได้เพราะว่าพอมันไม่มีเอกสารมันก็เลยกลายเป็นขออะไรก็ลำบาก อันนี้มันลึกประมาณจักเม็ดกว่าๆ สุดไม่ไพ่ปะ
ก่อนหน้านี้มีประวัติศาสตร์การต่อสู้เนื่องจากว่าพื้นที่มองนี่เป็นพื้นที่ ที่เกิดผลจาก การ พัฒนาการสร้างเมืองขอนแก่นอพยพมา อยู่หมองนี่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่ปี 2508 มันมีระบบการพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆมี กลไกอำนาจรัฐเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เฮ็ดให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพี่น้องเทศบาลหมองนี้กับหน่วยส่วนราชการนะครับ
ดังนั้นสำหรับโครงการที่ผมได้มาในมือนี้เพื่อสิได้ยื่นขอเรียกร้องนี้ วันนี้ผมจะขอมอบให้ท่านหัวหน้าพรรคท่านประธานกรรมาธิการนำไปเพื่อสะท้อนถึงรัฐบาลให้มองดูพวกเราด้วยนะครับ ผมขอมอบตอนนี้เลยนะครับ
หนังสือมือเปล่าเขียนเป้าครับในสถานการณ์แบบนี้ ก็ขอให้หนังสือมือเปล่านี่มีความหมายเท่ากับคนอื่นในเด้อครับ
แน่นอนแน่นอน
<laughs>
ก็อย่างที่ผม สันนิษฐานจริงๆสันนิษฐานจริงๆว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมมันเหมือนเป็นวิกฤตซ่อนวิกฤตนะพ่อนะแม่เนาะมันก็เลยอยากจะรู้ว่าเนี่ยมัน ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือเปล่านะมันทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็ลืมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าก็เลยเข้ามาแล้วก็ได้รับคำตอบก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องพูดแทน ผ่านหนังสือพิมพ์พูดแทนผ่านทางเอกสารไปพูดในสภา ให้เสียงของคำตอบเมื่อกี้เนี่ยมันดัง
แม่ดีใจแม่บ่เคยได้ยินคนมาเว้าแบบนี้
สาธุ
ดีใจหลาย
จ้า